คทักทายสบายดีพี่น้องบุขุสุคนบุษหมองสุบอนอเนับออกไว้ลูกมาสิถือคือว่าเอาแลนค่ะไปยังไันนะเอาเอาพอ,พอกับส่องพอเขามีชาแนลวันนี้พอคอมสิพาพีพานองไปหาอาหารสั้นสูงรสเด็ดจังว่าอาหารสั้นสูงรสเด็ดนะ เอ้าไม่สังไหมากกวนน่นนีต่อเท้าจงหรอจักแน่จงไว้แวน,น่ให้มันหลอกเสื้ออักเท่าพ่อโอ,อ้<ฮ> ถ้าพลเ่งหลดกระดกเรียแทนนะแต่เห็นหน่ายแทะขับวิข้าหคมจนตกใจโฮโลดสัตพี่น้องเลยขับิ่ข้ากระดกเรีเนาะสบายพี่น้องโอ้ยคนใหญ่พี่น้องไปถือผ้าอยงไนี่ มีกอบ่ัดจี่อยูพี่น้องเลยบัวดงเจตนาวอะเจตะนาด้วยตา non พี่น้องบอกความจริงเลยเหยังว่าใหม่ฮักกระสือตานอนพี่น้องเลยเห็ดยังบอกความจริงไปเลยหรอเลยเป็นยังอย่งไรกระสือขึน้นไปอันนะเป็นย <laughs> ังเป็นพ่อครัวเป็นพ่อครัวอยู่งานดองคุณล่ะพี่น้องเลยเสินตานอนกันสิขรับป่าหาแนวกินอีกแล้ววันนี้พี่น้อง อาหารสันสูงรหเด็ดนั่น,นก็คือเกินอาหารก่อนเพนนาาราะว่าช่วงนี้มันมีแต่ดองพี่น้องกินกินเนื้ออะไรกินเป็นเนื้อกินอาหารก่อนพี่ตามผับส้มพี่น้องมาหน,นีพอ,ขอเข้มผมจะไปแหย่ไขม่มดแดงเนาะไตหน่อยลายปันไดใหม่กระตัดใหม่ๆแต่กอเลยอีกอีกสันหนึ่ง มันพอดีแล้วหลอกกะหลอกแบบน้แต่ว่าขาจะหลอกบิดมันเนี่ยหนแต่ว่าเนี่ยเนอขางนนก็หลอกอีกให้มันเสมอกัาใหมดหมดอยู่ใช้ลูกหล้าใช่ไปเบิ้งไปเบิ้งไปย่งย่ห้างใหญ่บออุ้ยเจ้าคือตาดีแท้ Ô mày bỏ hang tăm tăm bô bỏ hết thang súng bỏ hung súng tương đạo nè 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 พี่ชาวพี่มาเบิ่งทั้งพี่ใบมันตายหลือจงมันไข่หรือเล่จ้าโอ้บุคคลตาดีลีเฮาขอไปเห็นงาอยู่พี่อยู่พี่ผู้มันเห็นผู้อยู่ผู้มันสีใส่อยู่อุ้ยตะคอมนิเก่งเก่งเก่งไข่กบกรพามานั่มได้หนิไข่กบกระพ่านมานั่มได้หนิตึงตึงโอ้ตึงไร้หัน ลงมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้องคือคูอาอาสนกโอ้ใ oh, ยญ่อยู่ได้พี่น้องเลยเออมีตัวตึงน้ำตลีบน้ำเนาะเบิ้งหน,น้ากล่องเขากระบัดวะไปออกออกบังละมือแห่หฮาพี่น้องมันขนาดเห็นหางหมดแดงดุ เอาไปมากกันแย่แถวบริเวณอ้อมเอออ้อมอ,อ,อ้อมเออเพราะว่าอ้อมแอมเดินเทอนเขาเองนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเดินเทอนเขามีกกไหมาลายหัางต่อไปนะแถามีกกไหมาลายมีหมดแดงหลายก็เลยบริคอยไปหากินไก่